สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวตลาดกับย่าแดงนะคะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาด ต้นไม้ซอยวัดพระเงิน เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในบางใหญ่ เดี๋ยวย่าจะพาไปดูนะคะ ย่าก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเคยแต่ผ่าน เขาบอกใหญ่ที่สุดในบางใหญ่เลย ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ชื่อร้านนี้นะคะ เข้ามาขวามือ ร้านนี้ร้านกล้วยไม้ ร้านนี้ ร้านนี้เป็นร้านกล้วยไม้นะคะ ชื่อร้านต้นข้าวออคิด
ข้างในก็เข้ามาจะได้ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ เป็นร้านต้นไม้ เป็นกล้วยไม้ โห มีเยอะมากอ่ะ มีหลากหลายเลยร้านนี้ อ๋อ นี่สำนักงานขายส่ง อันนี้ย่าคิดว่าเขากำลังจะส่งนะคะ เซลัง มีหลากหลายพันธุ์ ถ้าใครสนใจเข้ามาที่ ตลาดต้นไม้วัดพระเงินได้นะคะ จะอยู่ซ้ายมือ ชื่อร้านต้นข้าวออคิด ถ้าใครชอบกล้วยไม้ลองมาสอบถามมาศึกษาดูได้นะคะ มีหลากหลายพันธุ์ด้วย ย่าเชื่อว่าทุกคนต้องชอบกล้วยไม้อ่ะเนาะ บางคนเขาจะเล่นกล้วยไม้กันด้วยนะ อืม มีหลากหลายพันธุ์ แต่ที่นี่ ทางนี้ที่เราไปไหว้พระ เอาไปไหว้พระกัน ใส่หิ้งบูชาคืออย่างนี้ที่ย่าเคยเห็น ก็มีหลายพันธุ์เลยเหรอคะ มีเยอะเลยใช่ไหม
อ่าอันเดียวกันครับ แต่ว่าจะเป็นคนละสีครับ
อ๋อ อืม
ไอ้กล้วยไม้
ใช่
กล้วยไม้หวาย
อ๋อ ขายส่งเหรอคะ
มีศพครับ
อืม มีส่งด้วยนะคะ
สีก็มีศพก็มี
ชื่อร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นข้าวออคิด กล้วยไม้ขายปลีกและส่ง วันนี้ต้นตะบองเพชร ต้นตะบองเพชรที่นี่ก็มี ที่นี่เขามีหลายซอยนะคะ เขามีหลายซอย อันนี้ชื่อร้านกระเด้ง การ์เด้นเกตมงคล ที่ว่าเป็นพันไม้มงคล อันนี้เขาเรียกยางอินเดีย ต้นนี้แปลกอ่ะ ต้นนี้ก็สวยอ่ะ สวยมาก สีออกชมพูส้มๆ ต้นละสี่สิบ ต้นละสี่สิบบาท ไม่แพงเลย อ้อมมณีขาว โอ้ที่นี่มีของเยอะมาก ต้นละห้าสิบบาท มณีแดง ต้นละห้าสิบบาททั้งหมดเลยนะ มีไกลไปถึงนู่นเลย นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไรอ่ะ เป็นต้นไม้พันธุ์แปลกๆหมดเลย ฝั่งโน้นก็มีนะคะ แต่ย่าไม่ได้ไปฝั่งโน้นเลย เนี่ยนี่ก็ซอยอีกซอยหนึ่ง ซอยสี่ ด้านหลังเขาก็มีขายพวกดิน ขายพวกดิน นี่ดิน ดินปลูกต้นไม้ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวลองดูฝั่งนู้น ชื่อร้านก็จะมีอยู่ด้านบน นี่กล้วยไม้กล้วยไม้กระถางใหญ่เลย ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เป็นซอยเหมือนกัน อืม ประดับสวน ของตกแต่งสวน อันนี้ซอยห้า นี่ของตกแต่งสวน ฝั่งนี้ก็เยอะ ฝั่งนี้ก็เยอะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง พ่อเจ้า ขอถ่ายหน่อยนะ ขอเจ้าที่เจ้าทาง ช่วยเป็นจิตใจให้คนมาติดตามเยอะๆด้วยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็เยอะ นี่ก็เยอะมากอ่ะ โอ้ อันนี้ต้นเล็กๆ เราซื้อไปเพื่อไปปลูก เหมือนต้นกล้าเนาะ เหมือนต้นกล้าต้นเล็กๆ เขาถึงขายส่งนะคะ นี่ดิน นะคะ นี่ดอกไม้พันธุ์สูงนะ ซอยแปด อันนี้เป็น เป็นบัว ร้านนี้จะเน้นบัว มีบัวด้วยอ่ะ อันนี้ก็ซอยเจ็ด เขาจะแยกเป็นซอยซอยนะคะ ก็เรียบดูเรียบร้อยดี จะได้รู้ไงคะว่าซื้อต้นไม้อะไรอยู่ซอยไหน รู้สึกจะหมดหมดแค่นี้นะคะ งั้น ย่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ย่ารบกวนเพื่อนๆนิดนึง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ